ไทยเด้เนาะ
พอเมื่อก่อนเพิ่นเอาอัน เอาลิปสติกมาทาแทนพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ
แม่นแม่นลุงพุทธเด้เนาะพี่น้อง
อ
แม่นบ่
เนาะคนตางอนพร้อมบาดนี่หน้าคม ยังหน้าทางดังคมคนตางอนบาดนี่ งามคนก็งามเพื่อนก็งามเนาะมีแต่เรื่องงามพี่น้องเอ้ยจิตใจก็งาม เฮ็ดหยังกินมาเนี่ย
มีแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อันนั้นน่ะว่าว่าเรืออยู่ตอนนี้เรืออยู่เครื่องกระสอบ
โดย
อ่าอ่าอ่า อ่าบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว ลุงหนวดจัดการให้พี่น้องเว้ยอ่าเรื่องเขา เอาเนาะพี่น้องบานนี่ เปิดคลิปเปิดภาพมายามช่วงค่อยคำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ บา สร้างอยู่แล้ว กำลังเริ่มทาสีพี่น้องเว้ยเนาะคิวอื้ออื้ออยู่อยู่ตารางนี่เมาแล้วพี่น้องเว้ย อ่า โอ้ตอนนี้สีสไลด์ ฮะ
ไปไปต่อกัน
เงินทอน
โดย
เอารถ เอาไปซื้ออีก
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยสบายดีได้อลูก โดยอ่า อ่ะขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลย ว่า ถ้าหดใส่แล้วเนาะ เพราะว่าลุงหนวดก็ยังบ่ได้เบิ่งตอนขั้นตอนมันทาพี่น้อง อ่าตัวมาไทยแต่หน้าเลยพี่ มนุษย์ไทยพ่อใหญ่บ่อันมันมันขาดมื้อน่ะ แม่นแล้วพี่น้องเลย โอ้ย ไทยแล้วขาดเลย มื้อนั้น มื้อนั้นรถไถแล้ว เมื่อพ่ออยู่ขาดหมองครัวเลยพี่น้องข้อมันขาดตำรวจไป พาเพิ่นไปส่งอยู่ห้าน ห้านเสื้อ มื้อน่ะเนาะ อ่า หายังบัดนี่ โอ้เอาถ้วย ล้างถ้วยเนาะ อืม อืมอ่าเดี๋ยวจะไปเบิ่งเพิ่นขั้นตอนของ เอ้าวางนี่ล้างเพิ่นเบิ่งล้าง <laughs> ทาสีอ้าเมาบาด อ้าตัว กินเนาะ พี่ลึก คนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกทุกคน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทั้งหมดกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยามช่วงแรงพี่น้องไว้มื้อนี้ก็ได้ ลงคลิปกระซ่าเนี่ยเนาะพี่น้อง โอ้ ทางนี้ทาแล้วเนาะครับยังจะทาอีกรอบนึงนะเนาะ แม่นบ่ดีว่า
บ่บ่ฮู้นำเพิ่นแล้ว
โอ
เพิ่นเป็นคนท่าแหละ
้ อ๋อตัวนี้อันอ้ายเป็นทาเตี้ย
แม่นแม่น
เออเออเออทางนี้ไผจะอยู่ในวับไปวับมานี่เฮ็ดจังไงล่ะให้เปิดมาดีๆด้วยฮะไผน่ะ เอ้า ผีหลอกบ่
มีคนว่า
เอ้า แวบไปแวบมาบ่เห็นคน
บ่ว่าดอก
อืม โอ้ โอ้ยเนาะ นึกว่าผีหลอกจะดอกอืม เออเออเออ อืมมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
ดีดีสบายดี
โดย บ่ทาสีบ่
บ่เป็น
ทาบ่เป็น อ่าบ่เป็นก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะอย่ามันเปื้อนอืม ปกติเราที่พี่น้องไว้เนี่ยเราเฮ็ด ตัวใดเราเฮ็ดได้เราก็ซอยเด้อ่าตัวใดเราซอยบ่ได้ก็ ก็บ่
บ่ให้ซอยดอก
เนาะอืม
แต่แรกๆแล้วแต่ทางน้องท่าอยู่ลุมพุ่นผมบ่อยากให้ท่าแล้วเพราะว่ามันบ่งาม
อืม แม่น มัน มันจะเปื้อนเนาะเปื้อนทั้งเฮือนใหญ่ทั้งเปื้อนทั้งหม่องท่าอย่างสารพัดไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันเป็น
อ่า
ยังเป็นกระปุดกระเป๋านั่นแหละ
แม่น อืม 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 อันนี้รอบแรกเลยเนาะ
แม่น
มื้ออื่นน่าจะได้อีกรอบหนึงเนาะ
แม่นแม่น
อ่า ถ้า โอ้ถ้าสีมื้ออื่นก็เป็นว่าเบิดมื้อเลยเนาะ
โอ้บ่ได้ธรรมดาได้ลุงเอ้ย
เออ พี่น้องมันบ่ได้ง่ายคือ
ถ้าสิเออง่ายคือว่าได้เออว่าได้ง่ายได้ว่า
แม่น บ่ง่ายคือปากว่ามือซี่เนาะ
แม่น
<laughs> เออ เพราะว่า มันแห้งแล้วที่ได้ทาอีกรอบสองทารอบสองแล้วจังสิมาเก็บ ขอบได้บัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
เก็บขอบสีขาว
เก็บขอบก็ ซื้อสกอตก่อน
อ๋อติดแคมติดอันหม่องอันนี้เนาะ
กอตก่อน แม่น แม่นบ่ซื้อสกอตบ่ได้เพราะว่า
มันเปื้อนเนาะ
มันจะ มันจะบ่ละเอียดนะ
แม่นเวลาทามทีว่าถือโตสีนี้มาเก็บซ้ำเติมอีกดิ
อ่า แม่นเก็บไปเลยบ่แล้วจักเทื่อเด้
เก็บ แม่นมันก็สิซ้ำไปซ้ำมาเนาะ
แม่น
ซ้ำพุทธะใครได้นี่มัน <laughs> อันนี้มันเป็นซ้ำพุทธะได้นี่มันสิซ้ำแบบเลอะเทอะไปเลยได้เนี่ย
แม่น
อ่า อ่าเนาะขั้นตอนของเพิ่นทาสีเด้พี่น้อง เมื่อเนาะก็ คือสิจบจากทาสีแล้วจึงสิต่อบันไดเนาะสร้างเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าคือสิแบบว่า เห็นแล้วส่วนนี้คือว่าไง บันไดหม่องสุดท้ายเลยเนาะ
แม่นคือว่าแล้วเลยนะ
อืม
คือว่าจบเลย
คือแล้วบันไดปึ๊บกับแม่นพร้อมสลองเลยเนาะ อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับบ่รบกวนทั้งสร้างไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ไปโอ้ไปล้มทั้งน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่า อ่าเนาะ ดู อืม ได้คือ
สบาย
เป็นได้ได้
ไปดีเด้อ เอ้า
ฮ้อน
เด้อ
เออ คือใช้ครีมอย่างชั่วมือนี่ขึ้นหนาคือใช้ขึ้นใช้ขึ้นเนาะ
เพื่อนสิแล้วเลยล่ะวะ
เออ อ่าเนาะเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเลย บ่ได้เอาอันลิปสติกทาแต่ว่า ทาอันทาอันนี้นะ ทาหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้พี่น้องเว้ย
อ๋อ
อืมนี่
สีชนะใส่
ฮะ
ไม่สีหน้ามันใจ
เดี๋ยวเด้อ
บ่
เอะ
เออ๊ พอเมื่อก่อนเพิ่นสิ
แม่น้องพุทธพี่น้องเอ้ยเนาะเราไปไสเด้เนาะ
พอเมื่อก่อนเพิ่นเอาอัน
แม่นบ่น้องพลอย
เอาลิปสติกมาทาแทนพี่น้องเว้ย
โดย
เอ
แม่นแม่น้องพุทธแน่เนาะพี่น้อง
อ โอ้
แม่นบ่
เนาะคนตางอนพร้อมบาดนี่หน้าคม ยังหน้าทางดังคมคนตางอนบาดนี่ เอองามคนก็งามเพื่อนก็งามเนาะมีแต่เรื่องงามพี่น้องเลยจิตใจก็งามงามทุกอย่าง
เอาลูกหัวจิตใจงาม
เออ เออ เออจะได้บัดนี้ดีใจบ่กึ
โดย
ดีใจเนาะสิแล้วเนาะ อีกบ่กี่มื้อ ก็ได้ฉลองแล้วเนาะ อืม
ได้เลยเด้
เนาะ
มีแล้วบ่สุดขึ้นเฮือนใหม่นะ
มันมีได้ทางลูกง่ายแต่มันจะหัดอันนี้
เออ
แล้วก็หัด
อ้วนบ่ตัวอ้วนอีกแล้ว
บ่รู้แต่ว่าจะหัดหน้าอกเขา
เออตะกี้คือใช้ได้บัดนี้ใช้บ่ได้
เลย
เออจะตุ้ยแล้ว
ตุ้ยขึ้นจ้ะ
ตุ้ยขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แต่ก็มันก็จะหัดแน่ๆเลยวันนี้
อ๋อ
วันเออ
บัดนี้ยังฮัดเลยบัดนี้
โดย
อ๋อ
แขนแฮงเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้
บ่
โดย
อ่า
บ่บ่เนี่ย ลดลง
เออ
หึ
ลดอาหารการกินลง
เออเออหัวยาวพี่น้องเอ้ย
มาดีเด้อ
ลดลงก็หิว
เลยเลย
ฮะ
ลดลงก็หิวสิกินเด้
นั่นก็หิว <laughs> จักจะว่าจังไดบัดนี้
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วน้องอะ
บ่ได้ติดเลย
เออบ่เคยติดติ
โดยแต่โดนสี่สิบห้า
อ๋อเมื่อก่อนสี่สิบห้า
โดย
อืม
ตอนนี้ประมาณห้าสิบแล้วแต่ก็ว่าบ่ใส่เสื้อบ่ได้เลย อืม
แต่โดนใช้ทรงเบอร์ เอ็ดยังเหลิง
โอ้ตัวนี้ครับ
ตอนนี้
โดย
อืม
แสดงว่ากินดีอยู่ดีขึ้น
อ่าเนาะ ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะเฮือนกะซาน โอ้พี่น้องเว้ยใส่ บานประตูเรียบร้อยทาสีกะเหลืออีกขั้นตอนหนึงพี่น้องเว้ยเนาะทางสร้างมันว่าบ่อื่น กะทาสีเบิดมื้อเลยเหรอ แล้วจบจากทาสีเรียบร้อยแล้วสิมาเรื่องดำเนินการเรื่องของกระได เนาะ อ่าครับ แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเรื่องใช้กะขอทั้ง สร้างเพิ่นนั่นแหละพี่น้องนะพี่น้องเว้ย ก็แต่ว่าหมู่ว่าสิได้อยู่บ่กับพังเบิ่งตามผู้อื่นตัวจะพาไปใส่เด้อถึงเทื่อได้ไปตักทรายเฮือนเพิ่น อ่าเนาะ อ่าไปเบิ่งทั้ง
เงินสร้างมีบ่
ฮะ
เงินสร้างก็มีบ่
มี ขอขอชื่อน้ำเพิ่นว่ะ
เออ
อ่าว่า
ดีก็ยังสบายแหละ
แม่นเพราะว่าเอาเอาออกนอกบ่ได้เด้บ่ยาว
มันใส่บ่ได้หลายปานใดนะ
แม่น เขาออกข้างนอกเขาออกบ่ได้บัดนี้ถ้า
ใส่แต่
ถ้ามันขาด
ใส่แต่ทรายซื่อนะเฮฮาเราบ่ได้ใส่
ใช่อยู่
ใส่
ใส่กับ
ก่อนบ่
เขาใส่หนามันได้ครับเขาต้องเทหนามันดิ
ใช้นานเด้
เอาเทหนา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 ทานมันดิ
อ๋อมันแข็งติ
แมนเนาะแต่ว่าสิบ่ใส่หลายปานใดดอก เนาะขอเพิ่นขอซื้อต่างซื้อต่างคอแล้วเนาะจักสิว่าเท่าใดกะได้เสียเพิ่นแล้ว <laughs> ได้จ้ะ เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนเด้อเดี๋ยวเออ ล้างถ้วย ยามมื้อแลง เฮ็ดหยังกินมาเนี่ย
บ่มีแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อันนั้นน่ะบ่ ตะเวนเหมือนบ่ อ่าถ้าติดไม้แต่ ขออนุญาตติดไม้กันเด้อพี่น้องติดไม้น้องก่อน อ๋อ เออเออเนาะ ล้างถ้วยล้างจานยั่วไหมบ่
ฮะ
ยั่วบ่น้ำนี่
เลย
อืม นี่กอไม้ อันนี้กอกอไม้นี่โมเมนต์ของเจ้าบ่ตัวนี้
บ่แม่น
โมเมนต์บ่
เลย
โอ้ ตัวได้ของเจ้าตัวสองกอที่เป็นน่านบ่
แม่น
อืม นี่แหละพี่น้องที่ว่าถึงทั้งหนวดว่าให้ทั้งพอน้องพันธุ์เพิ่นมา ตัดใส่ ที่จริงก็น่าที่ตัดได้อยู่เนาะพี่น้องนั่นน่ะขึ้นขึ้นฟังนี่นะ เพิ่นว่าจะลงให้นานบ่ลงเนาะพี่ที่พังพี่
ขึ้นฝั่งไหนบ่ไม่รู้
เนาะ
เลย
เออ จะยาเพิ่นพี่น้องได้แต่เพิ่น เนาะ ไผ่ทอดไข่
เขาว่าทางบายาวตำไหม
โอ้ หมอยาวต้มมี
เลย
อืม ต้มเนี่ยบ่ล่างเนาะ เออบ่ยาวนี่
ล้างเองก็ได้
บ่ อ่าผู้เทียมบ่วงเลยผู้ อืม ใช่ ใช่แล้ว อืม อ่าเสียงรถผู้บ่าวเต็บโคบอยู่
บ่แม่นนะวัยรุ่นเขา
บ่แม่นบ่
เออ
เออยันว่าที่บิดดุดเปิ้นเปิ้นเปิ้นใช่อยู่
บ่แม่นเขาเล่นแบบนั้นตลอด
<laughs> ยันว่าเห็น ลุงหนวดกำลังถ่ายทำน้องเพิ่นหึงหวงน้องเพิ่นมาตายเขาโดได้เหร เนาะ เออไปรุ่นพี่น้องเว้ยเนาะ ไปเป็นพาไปใส่ระบบว่าบิดรถเป็นปานเป็นปานอยู่ ยังดีก๊อกมันหย่อมง่ายเนาะ
เลย
บ่ได้ใส่แห้งแบบว่าพ่อมือมึนนะพี่น้องแบบว่า มันออกเบาๆเรายกขึ้นไปนะ ถ้าว่าเป็นก๊อกคืออยู่หน้า อยู่หน้าลุงหนวดนะว่าเอ้ย ยกเพื่อหย่อมโยกเพื่อเต็มคู่นี้ หายใจออกทั้งหู <laughs> อืม ใคร น้องอ่างถ้วยล้างจานพี่น้องหนึ่งเข้าเป่าไพ่เนาะ อืม เห็ดทุกอย่าง โอ้คิวสีคิวแห้งดีเนาะ
ฮะ
สีนะกินสีคิวแห้งดีว่ะ
เลย
แบบ อยู่บักไก่นี่ก็พี่น้องเว้ย มือนี่มียังกินมือเนี่ย
แบบนี้
บ่มีบ่
เลย
เออ จะกินยังบืนเนี่ย
อ่าไป
ฮะ
หาหน่อไม้
เออบ่ไปก็ได้เด้อ บ่ไปก็ย่าบืนนะ เด้อ
เลย
บ่ต้องไปใส่ดอก เออ เดี๋ยว ลุงหนวดซื้อเข้ามาพี่น้องบืน จักสิซื้อจักสิเป็นหยังแล้วเนาะพี่น้องถ้า ถ้า ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นหยังอ่าอันนี้อยู่ในกินแล้วปกติทั่วไปแล้วพี่น้องเว้ย เออ ตอนได้ไปซื้อมายามแมลง ซื้อมายามแมลงนี่ เถื่อเขาจะกินบ่เบิดแล้วมันหมดเก็บพี่น้องบ่มีตู้เย็น บ่มีตู้เย็นอยู่อย่างใส่แล้วมัน ถ้ามันเสีย อืมแล้วบ่ เอาบันได้ยกได้บ่นี่ เอามา ตอนถือมาถือมาที่ละอันบ่ ยังดีนะฝนบ่ตกมื้อนี้อันนั้นอัน
เลย
อันช่วงนี้ มื้อนี้ฝนตกจักฮู้จักเทื่อแล้วพี่น้องอย่า ไล่ตำรวจมาจากข้างนอกผมกินอีกอะ ใส่เสื้อกันฝนกับบ่ทัน เออแล้วเด้อเตี้ย
เลย
หามาสิที่ซอยจ้ะ นักมาจักกันนี่เออว่า เออ เออ อืม พี่น้องข้างหลัง
ปั่นผู้บ่าวผู้สาว ไปหากินพ่อกันมีว่าซั่น
โดย
อ่าแม่ไปหากินหญ้าพ่อกันอยู่ทงอยู่ท่า
พี่น้อง
โดย
อ่าพ่อกันกันที่ที่มานมากับมา
เอา ลืม
ขอบใจได้ลงเด้อ
โดยโดยโดย
เจ้าก็ว่าไป
อืม
เนาะ
มันยังประตูน
ฮะ
มันยัง
เห็นแบทาง
แบ่
อันนั้น
เป็นได้ได้เบะ
น้าสาวดิมีแต่แบตรงแบบัดนั้นแล้วก็ยังมีลูกบัดโต
อืม
โอ
แบ่
้
แบ่เถิกนะ
อืมเบะเธอมีลูกว่ะ
อ๋อ เพื่อนเรายังมี
<laughs>
มีแม่สู
อืม
แต่เราว่าใจแบ่
อ่า
แต่งในบ้านเอาแบ่คนในบ้านนี้ ไป มาพบเจอกันแล้วก็คุยกัน
วันนี้มีผาอันนั้นบ่
พอกันแล้ว ยินยอม
ผาหมอนะมาอัดนะ
เอาตัวนี้ก็ได้
อืม
อยู่เป็นจังได้อายกันเนาะแต่ว่าได้จัด
เวลาสั่งเก็บเคลียร์ซุมนี่เด้อ
ก็ได้ได้เงินนี่
โดย
อ่าเก็บให้มันสะอาดออกให้มันโล่งไปเลย
เนาะ
ทางตาราง
เอาไปใช้
ฮะ
เอานี่กันแล้วนี่ก็
เก็บไม่ชิ้นน้อยนี่
แม่หนังมือใหม่ก่อน
นี่ทั้งง่ายเป็นกลางๆได้เด้
เนาะ ราคาไม่เศษ
เพราะว่า
อะไรที่ว่าบริษัทก็
ครับ
ซ่อนไว้พื้นเด้อ
โดย
ซ่อนไว้นี่ซ่อนไว้ซ่อนไว้
บ่ได้บ่นอนเจ้า
อ่าตัวใดที่ว่ามัน
เพื่อนผัวก็มี
มันเหลือพี่น้องเนาะกับถาเบิ่งก่อน
ฟังคำอยู่กับแม่ตรงนี้
ว่ามันก็คือสิเบิดแล้วแหละเหลือ
แม่นให้ใต้ให้ใจกันนั่นแหละ
มันก็สิ เก็บไว้เพื่อให้ประโยชน์อย่างอื่น
ของแม่แปรลูกมาได้
โดย
เนาะ เออ
สมมติว่าเจ้าผัวไปอยู่กับผัว น้องเจ้าไปเอา
ทางเผาหดเขาบะเนี่ย
ผัวไปอยู่กับผัวไปอยู่กับเรา
เฮ้ย
ลูกผู้ชาย
เมย์จะแพงได้กินนี่
ฮะ
เมย์จะเด้
ไปเทิง
ไปเทิงบ่
โดย
เออป้าขึ้นเทิงปะ
ก่อนแกระ
เออ เออตะปู
เป็นก้อนแกรกแกรก
เอาค้อนทุบไหมนะ
ฮะ
ค้อนทุบตะปูนี่ลงนี่
เอาผัวมาเลี้ยงแม่
เอาไม้ไม้มาทุบลงนี่อืม
กะก่อนแกรก
เออ เออ
ก่อนแหละกันหาเลย
ตะปูแทงก้นบ่
กะชง
อืม ตะปูแทงก้นก็ส่งหนังปุดเลยพี่น้องเลย
เราไม่ได้หากัน
เออเนาะ เออ ระวังเด้อใส่แว่นเด้อ เออ เอานั่นเอาโว้โว้โว้จะขึ้นหัวกระได โอ้แม่เราขึ้นไปนั่น
นี่
เออ
Vậy sang các bạn
อ่ะเราลงมากะคือแล้ว
sang ai mà quay con được
เอาเอาเอาหับมันแล้วเมย์แล้วเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้มาดูเพิ่นก็ได้ เออเห็นไหมตู้
Lẹ nè
อ่าเอาเอาอยู่นี่นั่งอยู่นี่แม่จะเข้าหนึ่ง อ่าถามก่อนจากเรื่องข้าวจากใดเนาะ อ่า อ่าสบายดีได้ไหมเด้อ โดยโดย อ่า
Để đợi vợ xem nhé. Em nó quaกัน เอ๋เจอตรงมันนั่นแหละ
อันลูกลูกอยากถามว่า
บอกเรามาไม่ทำ แล้ว
แล้วคักแน่เลยนี่สิขึ้นสลองเมื่อใดนี่
ตามใจลูกลูกชวนฉลองมือใดก็ฉลองลูกเอ้ย
เอ้าสิว่าตะฮะ ว่า ทั้งเหก
ใช่แล้ว
เอาแม่น
เอปะแชมป์หน่อย
หัก
ป้าเกิดได้
อืม
เอปะได้มั้งค่ะ เอปะไว้ลูก
ก็คือสิยังอีกประมาณ สามสิบมื้อพุ่นแหละพี่น้องเพื่อเพิ่นเฮ็ดก็ได้
จ้ะ
No.
เนาะเพิ่นแล้วก็แต่ว่าเพิ่น
ประดัง
สิได้หามื้อหาวันหามื้อหาหามื้ออยู่บ่
เดินประจำเปล่าเนี่ย
หาบ่
มาหาก็ได้ลูก
สองพันนะ
โอ้ โอ
ขึ้นยำใดก็ขึ้น้เลย
มื้อสองซื้อบ่หาก็ได้ติ
มาหาได้
เอ
ขึ้นเลย
อ่า
อ
ได้
มีแต่ว่าแล้วแหละก็ว่าพร้อมว่าซั่นซะ
ได้ค่ะ
พร้อมในอยู่ในกินเนาะ
โน่
เออเออเออ
อะไรคือพี่ตูนตอนน่ะ
ยามใดแล้วก็พร้อมเฮ็ดเลย
อื
อาบาเวนอะไรบ้าง
พอตาแผนแล้วแล้วแล้ว
ม
มา
เนาะก็สลองผูกคอต่อแขนพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าแล้วพุ่นแหละถ้ามันสมบูรณ์พุ่นแหละพี่น้องก็สองมาก็คือเบิ่งสภาพ ถนนหนทางก่อนพี่น้องเลยเนาะ นี่มาอยู่ในแม่เราพี่ก็ได้เจ้า อืมเพราะว่า
ก็จะจำได้อย่าง
เอ็ดไว้เลยไป
ก็ติดหลัง
คือตอนนี้ก็
ที่จำได้อย่าง
ถนนหนทางกับ คือหูได้พี่น้องคือเห็นแน่เนาะ
ทางยากเลยลูกเอ้ยทรมานนำพตกคู่มือคู่มือ
แมน แมนน้ำก็ คือเขามาเนี่ยก็น้ำท่วมจนว่า รถจน จุอานรถ <laughs>
ทางนี่ก็เปื้อเปื้อนแห้ง
การยังเหลือแต่นี่แหละพี่น้องเนาะ
แล้วแล้วพอกระตูเราเห็นแล้วแล้ว
แม่นประตูก็คือ ทาสีถามทั้งสร้างเพิ่นว่า
Amo. Cuma mau sama.
มื้อนี่ ทาสีเบิดมื้อแล้ววะมื้อนี่พี่น้องเว้ย ต่อจากนั้นแล้วเราจะลงมาพี่
Ba mai.
บืนจะพาไปใส่ได้บืนเถื่อไปตักทรายตักให้
Oh.
อยู่เฮือนสร้างเพิ่นเด้
Rồi.
เออเนาะผมมีคนตักได้กับตัวบ่ตัก
ไป
เออแต่ว่ามีแต่โตโซก็ชุ่มโตได้ไปเอาไปเหมือนกันนี่ละ
Rồi.
เออเนาะถ้าบางทีจะมีคนตักเด้เนาะมัน แต่ว่าจักสิได้อยู่บ่เนาะขนาดสิได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่จะจืดจะดำปานนั้น <laughs> อยากแม่นหยังดอกหนวดก็จะเฮ็ดให้น้องเพิ่น อย่ามาแล้วไว้พี่น้องเว้ย เนาะเพราะว่ามันเหลือแค่ขั้นตอนเดียวพี่น้องเว้ย มีแต่ว่า สร้างเพิ่นคือสร้างเพิ่นว่า ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่นทาสีทาหยังแล้วเพิ่นจังสิ มาเฮ็ดตอนนี้นะ แล้วจบนี่ก็แม่น อ่าหนึ่งมาพร้อมเนี่ยอยู่ได้กิน
โดย
เนาะแต่ข้าวน้ำจำปาเด้อันข้าวนี่ยัง
ยัง ได้ก็ดอกช่องเป็ดลูกเอ้ย
สองปิด
ได้ประมาณนั้นแหละเขา
เออเออเออ
ครึ่งกระสอบ
ยังครึ่งกระสอบเขาว่าช่องเป็ดเนาะ
เพิ่นก็เขา
ได้
โดยโดยอ่าเพิ่นว่าเรื่องปิดไปเอาไว้ <laughs> อ่าคือทางกับว่าเขานี่ เหลืออยู่ อย่างละครึ่งบ่สองสองสอบนะที่ว่านี่ได้
สอบนึง
ทาง
สอบหนึ่ง
เห็นนะในนี้เห็นเด้
อ๋อท่อท่ออันครึ่งนึงนั่นบ่
โดยโดยลูก
โดย
ตัวหนึงเนี่ยบ่แม่นบ่ใช่
ตัวหนึ่งหันเขาให้
อ๋อท่ากับว่าเหลือเข่าเครื่องสอบ
บ่แม่น
โดย
เออ
ข้าวสารนั่นคืออันสอบนึงอันแกะแกะมากินเลยได้อลูก
เออนั่นจังหวะเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งกระสอบ
ได้มา โดย
อ่าอ่าอ่า อ่าบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว ลุงหนวดจัดการให้พี่น้องเว้ยอ่าเรื่องเขา ว่าลุงหนวดก็พอมีงบอยู่ เนาะงบซื้อข้าวสารพี่น้องทั้งพอเพิ่นให้ลุงหนวดมาเนาะแต่ว่าลุงหนวดยัง
กันมื้อใดอันว่า อยากว่าโอ้ยเฮ็ดละมื้อนี้อันบอกแต่กลางคืนเนาะลูกเอ้ยเผื่อว่าคน
อ๋อก็เดี๋ยวปรึกษาทั้งทีมงาน
เนาะ
ว่าจะขู่จะค้นนั่นแหละ
เนาะ
ว่า
ลูกบอก
พ่อมื้อใด เนาะก็ทั้งเจ้าของเพื่อนนำแน่แหละเนาะก็มันจะก็ต้องปรึกษากันเนาะ
เนาะ
โดย
แต่มันจะบ่มีแต่ทีมงานผู้เดียวมันก็คือจังว่าได้จังใดอยู่ สองมาก็เบิ่งสภาพถนนหนทาง
เนาะ
นำแน่ บางเทื่อมันถนนทางบ่อำนวยความสะดวกก็ทีมงาน หลายคู่หลายคนอาจสิมาบ่ได้
เนาะ
นะเราก็อยากให้ทั้งทีมงานมาเนาะพบพ่อร่วมหน้าร่วมกันหลายคน
โดยโดย
เนาะ เออ แล้วก็สิมีแจ้งล่วงหน้าอยู่ดอกเนาะว่าจะขึ้นเมื่อใดพี่น้องเทื่อ อ่าบางเทื่อทั้งผู้ใหญ่เพิ่นหรือ เอฟ ซี เนาะเพิ่นอยาก อ่า แสดงความยินดีผูกขอขอต่อแขนนำก็มี
โดย
เอ่อเนาะก็เพิ่นก็สิได้ฮู้ล่วงหน้าแน่ ว่าบางเทื่อก็ เขาว่าสิ เร่ง บอกปุ๊บขึ้นปั๊บบางเทื่อเพิ่นก็เตรียมการบ่ทันเด้ <laughs> เนาะเออ
นะ
ก็มีแต่แล้วทั่วบุรีพุ่นแหละเนาะจังใดก็ เบิ่งดอกพี่น้องเลย ประมาณ สี่ถึงห้ามื้ออะอย่างหึงก็ได้แต่ว่าเรื่องขึ้นเฮือนนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิขึ้นมื้ออ่าเรื่องฉลองยังบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดพี่น้องเนาะ มันก็หนึ่งมา ในอยู่ได้กินหลักๆเลย เนาะ อ่าในอยู่ได้กินทั้ง ชาวบ้านเนี่ยเนาะเพราะว่า คือตำรวจได้ก่อนว่าไปก่อนหน้านั้นแล้วพี่น้องว่า คือตอนที่เริ่มอยู่เขาขึ้นใหม่ๆเขาก็ยังไปหาเพิ่นเนาะ
โดยลูก
อ่ายามเฮา แล้วทั่วบุรีแล้วเฮาได้เฮือนหลังใหญ่หลังงามเนาะ
เนาะ
โดย
เฮาก็อยาก เฮาก็เฮาสลองพอสลองเฮาก็ต้องกลับไปหาเพิ่นอีกเนาะ
เนาะ
อ่าเขาว่าจะขึ้นโดยที่แบบว่าอาสลองโดยที่แบบ อ่าบ่บ่บอกบ่กล่าวเพิ่นก็คือสิ
บ่คักแล้ว
บ่คักในใจเนาะ
บ่คัก
อ่าก็คือสิ จังไดพี่น้องลุงหนวดก็เว้าบ่ถือคือจังว่าแบบว่า อ่าสิเห็นเห็นว่าอย่างเห็นแก่โตโพดเนาะ อ่ายามยุกนักยุกหยามยุกหนาไปหาเพิ่นบัดยามถดองเฮือน เฮือนหลังใหม่หลังงามบัดบ่ฮอดบ่ถึงเพิ่นนี่ก็ ว่าบ่อยากคักปานใดเด้เนาะ อ่าแล้วพอกันใจไปเด้เนาะ
โดย
อ่าก็อยากให้บอกกล่าวเพิ่นแหน่เนาะ
โดย
เอ่อเพิ่นสิมาหรือบ่มาก็อีกเรื่องนึงเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อันตอนไปหาคนย่อนี่มีมีจักคนน่ะ
หลายอยู่
ประมาณซาวปลายคน
สปายคนบ่
โดย
อืม เขาก็มีแต่ว่ามื้อสลองก็ เฮาก็เบิ่งอยู่เบิ่งว่าเฮามีหยังเนาะแนวอยู่แนวกินนี่แหละ เนาะว่ามีสิมีหยังได้หยังพี่น้องเลยเนาะ หากถ้าฟังเบิ่งพี่น้องเลยติดตามถ้าเบิ่งถ้าชมกัน ว่าสิได้หยังแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีหยังดอกพี่น้องเลยก็ยังบ่มีงบ
ดอกหนึ่งช่วยบ่
เรื่องแนวอยู่แนวกินในเฮือน
อาไทยเปาะเจอกันเด้อ
อ่าสลองเฮือนชาติให้น้องเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ถือว่ายังบ่มีเข้ามาเนาะก็
แทนจะลกดาวได้
แต่ว่ามันก็ คันบ่มีดีก็คือว่าอันใดพี่น้องเฮ้ย ก็เฮ็ดสลอง
เอาไหมฮะเอาไหมฮะ
อันเล็กน้อยๆเนาะอ่ามันจำเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
คันบ่มีดีก็ได้
ไว้
เออขอบใจ
เดี๋ยวบาดนี้เฮือนนี่นี่เราดีใจบ่แม่
ดีใจแล้วลูกเอ้ย
เออเนาะ
เรา
เคยคิดอยู่ว่าว่าสิได้เป็นแบบนี้
บ่กล้าบ่กล้าได้ลูกเอ้ย
บ่กล้าได้ติ
บ่กล้าได้แต่เก๋หันบ่กล้าได้
เออ
เอาใจคือเฮามันเจาะแต่ไหนไปไหน
เออเออ
เออ
สิเท่า
เก้า อันนี้บุญคือว่าบุญลูกนะมาช่วย
อื
บุญลูกบุญพ่อนะมาช่วย
ม โด
ต่อแม่อันบ่คล่องได้
โดย
สิได้ช่างเขาก็อึด
โดย
ช่างก็อึดลูกเอ้ยก็อยู่ข้างในฉันนาใช่แม่บ่คล่องคล่องตายชื่อๆบ่มีช่า
อ่าพูด โอ้ถ่าแต่มือตายติ
ถ้าแต่มือตายชื่อ
ว่าง่ายหาข้อเข่ากินเป็นวันเนาะ
โดยมีแต่คอ
เออ
มีแต่ขอทาน
เห็นทั้งน้องพรคำว่าหาสิเช่าคอนี่ตั้ง ช่วงทีมงานข่าวมานี่แม่นบ่
โดย
อ๋อก่อนนั้นก็ยังไปตลอดติ
ไปตลอด
อืม
มีมีแหงแล้วมีแหงได้กินเงิน
เออ
เพิ่นซอยนี่แหล้ว
อืมอืม
อย่าว่าบ่ได้ไปคอนึงได้พักผ่อนหน่อยนึงนี่
โดยเนาะ
โอ้ย
ก็ แต่ว่าคือน้องเพิ่นก็หาสิได้พักผ่อนเนาะก่อนหน้านั้นก็ต้องต้องไปไปหาขอข้าวขอน้ำนำแม่เนาะ
โดย
อืมโดย เนาะครับ ก็ถือว่า พามีตาพี่น้องเว้ย ที่ทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งพี่น้องเพื่อนพี่น้องที่เนาะที่ว่าได้ อ่า ได้เห็นได้เบิ่งเนาะว่าความ ลำบากความพยายามของน้องเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะความขยันขันแข็งแน่หลายอย่างอยู่พี่น้องเว้ยเนาะ เออแต่ว่า ถึงที่ขยันทำได้แต่ความจนเขามากก็ <laughs> คือว่าแน่
โดย
<laughs> เออเนาะ เนาะครับ มีแต่ ตำรวจกับสิวางได้มันคำเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตำรวจก็สิขอจบคลิปปิดคลิปเด้อมีแต่เจ้าเด้อดำลาเด้อบัดนี้เด้อ
สวัสดี
โอ้ยดีไม่แห้งเนาะเดี๋ยวฮอดมื้อวันมันจังว่ากันพี่น้องเลยเออ อ่ากุ้ยอ่าน
ก็
คือว่าหัวขมำ เกือบดีเลย เนาะสบายดีเด้อคือเด้อ
เออสบายดี
โดยโดย เนาะ
กะบันดัก
งามเนาะ
โปคำ
พี่น้องเว้ย
น้องช่วยป่ะ
เบิ่งให้เต็ม ซูมให้เต็มหลังเลยพี่น้องเว้ย อัปเดตไปเบิ่ง นี่แหละพี่น้องเนาะรอบๆภายในตัวเพื่อน อันนี้แต่ว่า ทาสีก็ยังบ่สมบูรณ์ดอกเนาะเออ
อันเอากะ
พี่น้องเว้ย
จะไปใส่
เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยความงาม เออหาใช้ได้ เนาะ
จะจะไปใช้
ความงามของตัวเพื่อนพี่น้องเว้ย
ก็ได้
ฮะแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนวดก็จะขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งเนาะรวยมีแห้งปังๆเบ้อจุกูจุคนเนาะเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
แห้ง